สวัสดีค่ะจกกัดต้นคิดแล้วก็ได้เห็นแล้วนะคะว่า วันนี้เราจะมาทำสลามนิกนะคะซึ่งมีหมวด3สีนะคะซึ่งจะทำนะคะก็คือสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีฟ้านะคะซึ่งเราจะทำเป็นคล้า,ายๆผ้าผ้าผ้าของเอลซ่านะคะซึ่งทำไม่ยากเลยนะคะส่วนมุกถ้าเกิดน้องๆไม่มีนะคะน้องๆก็สามารถใช้แชมพูนะคะที่มีส่วนผสมของมุกได้นะคะเช่นมีหลายย่อมากทั้งซันซิลทั้งลักขีมับน้ำนพวกนี้ได้หมดเลยนะคะซึ่งวันนี้เราจะใช้น้ำยาน้ำตาออฟซ่านะคะแล้วก็ กาวน้ำใสนะคะแล้วก็สีสทั้งหมด3สีก็คือสีเหลืองส,สีแดงแล้วก็สีฟ้านะคะเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ราคาเราก็คนสี่สุดท้ายกันขึ้นสีฟ้านะคะก็สีฟ้ารู้สึกมันจองอสิงดเยอะมาก ชอบมากเพราะพี่โดยเนื้อแท้แล้วเป็นคนชอบสีฟ้านะคะเป็นคนชอบสีฟางแต่ไหนแต่ไรแล้วซึ่งจะดูได้ว่ามันจะเป็นสีมุกนะคะซึ่งพอหลังจากเราทําเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหลังจากเราวางวางวางแล้วใช่ไหมคะเราก็ใช้น้ํามันใส่มือเพื่อที่จะนวดสลามให้มันอยู่ตัวนะคะแล้วก็ไม่ติดเวลาเล่นนะคะน้ํามันเนี่ยไม่จําเป็นต้องเป็นเบบี้ออยนะคะอาจจะเป็นน้ํามันทอดปลาก็ได้นะคะแต่ว่าให้เอามาใส่กลิ่นนิดนึงเพื่อที่จะสลามเราจะมีกลิ่นหอ,อมนะคะ Thank you